รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำเดือนสิงหาคม 2568 เศรษฐกิจของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยรวมขยายตัว พิจารณาจากเครื่องชี้เศรษฐกิจ ด้านอุปสงค์การใช้จ่าย ขยายตัวร้อยละ 13.13 การค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ 552.69 โดยสินค้าส่งออกที่มีการส่งออกมากที่สุด 3 อันดับแรก ได้แก่รถยนต์รถบรรทุกปรับสภาพเพื่อการส่งออก รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลเก่าใช้แล้ว และบุหรี่เป็นสำคัญ การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 9.54 สะท้อนจากการเพิ่มขึ้นของภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดรับเหมาก่อสร้าง การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 7.06 สะท้อนจากปริมาณจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ จำนวนรถยนต์นั่งจดทะเบียนใหม่ปริมาณการใช้น้ำประปาของครัวเรือน และปริมาณการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือนที่เพิ่มขึ้น การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละลบ 23.18 เนื่องจากการเบิกจ่ายทั้งงบประมาณรายจ่ายประจำ และรายจ่ายลงทุนลดลงเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปทาน การผลิต ขยายตัวร้อยละ 8.23 ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 208.60 เนื่องจากปริมาณผลผลิตพืชเศรษฐกิจสำคัญเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะผักกาดขาวปลี และกะหล่ำปลีเป็นสำคัญ ภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละลบ 37.24 สาเหตุหลักจากการใช้ไฟฟ้า ภาคอุตสาหกรรมที่ลดลง สะท้อนการผลิตในภาคอุตสาหกรรมที่ชะลอตัว ภาคบริการหดตัวร้อยละลบ 22.71 สะท้อนจากการลดลงของจำนวนนักท่องเที่ยว การใช้ไฟฟ้าในภาคบริการจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางผ่านสนามบิน ภาษีมูลค่าเพิ่มในหมวดโรงแรมและภัตตาคาร ด้านการเงิน ปริมาณสินเชื่อรวมหดตัวร้อยละลบ 3.08 จากการลดลงของการให้สินเชื่อของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ธนาคารออมสินประเภทสินเชื่อเคหะสินเชื่อธุรกิจทั่วไปและสินเชื่อบ้าน ปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ 0.43 เป็นผลจากการเพิ่มขึ้นของเงินฝากธนาคารพาณิชย์ และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละลบ 0.90 จากการปรับลดลงของดัชนีราคามาจากหมวดอื่นๆ ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มเป็นสำคัญ การจ้างงานหดตัวร้อยละลบ 2.78 โดยแรงขับเคลื่อนหลักมาจากการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ ด้านการคลัง การจัดเก็บรายได้ลดลงร้อยละลบ 5.38 เป็นผลจากการจัดเก็บรายได้ของหน่วยราชการอื่น ๆ ที่มีมูลค่าเพียง 0.05 ล้านบาท ซึ่งลดลงร้อยละลบ 99.37 รายได้นำส่งคลังลดลงร้อยละลบ 77.20 การเบิกจ่ายงบประมาณหดตัวร้อยละลบ 21.27 ดุลเงินงบประมาณขาดดุลลบ 414.06 ล้านบาท ทั้งนี้สามารถติดตามรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกเดือน ได้ทางเว็บไซต์ Facebook YouTube และ TikTok ของสำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ